สวัสดีครับผมนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้นะมารีวิว เป็นสินค้ารถบังคับวิทยุนะครับ อันนี้จะเป็นรถสเกล นะฮะก็จะเป็นกึ่งสเกล กึ่งโมเดลนะครับแล้วก็เป็นของเล่นบังคับวิทยุ ชนิดหนึ่งนะครับ ที่เหมือนจริงนะครับ อ่าเป็นรถบังคับวิทยุอ่า ดับเบิลยู พี แอล นะครับ เป็นอ่าขนาดหนึ่งต่อสิบหกนะครับ Off-road Racing Scale นะฮะ Series อ่า Off-road Racing Series นะครับ เป็นสี่คูณสี่นะครับ เป็นทรงพวก Toyota อ่า Hilux นะฮะ นะครับ อ่า ยี่ห้อ ดับเบิลยู พี แอล โอเคนะครับ มาดู ตรงนี้ก็จะเป็นระบบช่วงล่างโช้คอัพนะฮะ แบต เจ็ดจุดสี่ รีโมทคอนโทรลเป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะฮะ รหัส number ซี ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ไว้สีขาวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน พื้นที่รีวิวก็จะเป็นป่าหน่อยนะ อันนี้เป็นป่าชุมชน ป่าชุมชนของหมู่บ้านนะครับ แดดก็ร้อน ก็ต้องมารีวิวกันแบบนี้นะครับ อาจจะไม่สวยงามสักหน่อยนะครับ ใจความก็คือต้องการนำเสนอ สินค้าผลิตภัณฑ์นะครับ ใครจะดูเป็น ดูไว้ก่อนก็ได้ หรือชื่นชอบอยากดูก็ ดูไว้ก่อนนะครับ ถ้าใครพร้อมสั่งอะไรเงี้ย อยากสั่งอยากได้ก็ ค่อยติดต่อกันเข้ามานะครับ นี่นะครับ เป็น ทรงโตต้า สีขาว มีที่ชาร์จเป็น ยู เอส บี นะครับ แบต ลิเธียมไลออน เจ็ดจุดสี่ โวลต์ ห้าร้อย มิลลิแอมป์นะ เอ่อ ส่วนใครที่อยากจะอัปเกรด ให้มัน อ่า วิ่งได้เร็วขึ้นสักประมาณหนึ่ง หรือ ใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานขึ้นนะครับ ก็อัปเกรดเป็นลิโพนะครับ หรือจะสั่งที่หลัง หรือจะสั่งพร้อมกันก็ได้ นะครับ สำหรับใครที่จะซื้อนะ ก็ส่วนที่ชาร์จเนี่ย มันจะไปชาร์จกับพวกลิโพได้ สองเซลล์ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ ใช้ ใช้ได้นะครับ ถ่านพวกนี้มันเป็น แบบประหยัดต้นทุนที่เขาให้มาเนี่ย ประหยัดต้นทุนเพื่อบีบราคาสินค้าให้มันถูกลง นะครับ ส่วนบางคนก็จะไม่เกี่ยงเรื่องราคาเท่าไหร่ ก็อยากจะได้แบบนานๆ แรงๆ ประมาณนี้ อันนี้รีโมทคอนโทรลนะครับ เป็น สองจุดสี่ ใช้ถ่านสองก้อนนะครับ ผมใส่มาแล้ว นะครับ มาดูช่วงล่างนะครับ เป็นคานนะ คานหน้าหลังนะครับ ห้อยตัวอิสระได้นะครับ เนี่ยนะครับ เป็นเพลาเหมือนอ่า ออฟโรดจริงๆนะครับ ซึ่งย่อส่วนมาแล้วนะฮะ พวกนี้จะเป็นงานสเกล นะครับ มีชุดเกียร์ นะพวกนี้เลี้ยว servo นะครับ คือเลี้ยวตามมือเร่งตามมือ สวิตช์ on off อยู่ด้านหน้า มีไฟหน้านะครับ มีกระจก มีห้องโดยสารอะไรเงี้ย เหมือนจริง กระบะ อันนี้จะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่นะฮะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่พวกไฟท้าย พวกมือเปิดฝาท้ายแล้วครับ เนี่ย คืออุปกรณ์ตกแต่งอะจะอยู่ในถุงนี้นะครับ คือมีสติกเกอร์ด้วย แล้วก็อุปกรณ์พวกบันไดข้างอะไรพวกนี้ หูกระจก คิ้ว ท่อกรองอากาศนะครับ ก็จะอยู่ในถุงนี้ ก็คือเนี่ยแต่งออกมามันจะเป็นตามภาพนะครับ เนี่ยใส่ห่วง ใส่กระจก ใส่มือเปิด ใส่บันไดข้างตรงเนี้ย นะครับ พวกไฟท้ายอะไรพวกนี้ ต้องอ่า ไปใส่เอาเองนะครับ ไม่ได้ใส่ให้นะครับ ส่วนใจความก็เดี๋ยวจะมารีวิวตัวรถ ให้ชมนะครับ นี่จะเป็นคู่มือ ในการประกอบชิ้นส่วนต่างๆนะครับ คือบอกกันนะ รถพวกนี้มันไม่ได้เร็วนะครับ คือออฟโรดพวกนี้มันเป็นรถไต่เขาปีนป่ายเฉย มันก็จะ เชื่องช้านะครับ ไม่ได้เร็วปูดปาด เหมือนรถบังคับ อ่า พวกแนว ทัวริงอะไรพวกนี้นะครับ ขั้นตอนการเล่นไม่ยากนะครับ อ่า ใส่แบตเตอรี่เข้าไป อ่า ใครอยากแบบเอาไปโชว์อะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าจะเป็นของเล่นสำหรับเด็กนะครับ เป็นของตกแต่งหรือของโชว์อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ ใครที่มีความหลังอะไรเก่าๆกับรถพวกนี้นะครับ เอาไปโชว์ได้ โอเคนะครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้ นะครับ ออน ปุ๊บ ไฟที่ ไฟหน้าจะกระพริบนะครับ เปิดรีโมท ลองเลี้ยวดูนะครับ เนี่ยนะครับ มันเลี้ยวได้ตามมือนะ เร่ง เร่งไปตามมือ ล้อเป็นล้อยางนะครับ อ่า ส่วนแม็กก็เป็นพวกอ่าล้อทรงกระทะ แบบยุคเก่า มาเรามาทดสอบกัน เป็นไง นะครับ ความเร็วก็ประมาณเนี้ยนะครับ เนี่ยเนี่ยสุดแล้วนะ มันไม่ได้เร็วอะไรมากมาย เนี่ยสุดแล้ว นะครับ มาดูนี่ผมไต่ก้อนหินเลย ครับ ไปได้นะ ถ้าเป็นตัวเก่ามันจะไม่ได้มีกำลังแรงอะไรประมาณนี้ขนาดนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่มอเตอร์อัปเกรดมาแล้ว ตัวเก่ามันจะไม่ค่อยมีกำลัง โอ้โห ไปได้เนาะ อืมอันนี้ นะครับ โอ้ น่าเล่น เป็นของที่น่าเล่น น่าสะสม ลุยได้จริงๆนะ เนี่ย คุณเห็นขอนไม้นี่ไหม อ่า เราจะขึ้นขอนไม้ นี่ โอเค นะครับ ก็ทดสอบให้ดูกันพอประมาณ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ และอยากได้อ่าเจ้าตัว ดับเบิลยู พี แอล นะครับ ตัวนี้นะฮะสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แล้วก็เบอร์โทรที่ผมลงไว้เลยนะครับผม